มาแล้ว <laughs> ทุกคนสวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราก็มาพร้อมกับคลิปแนะนำตัวยังไงล่ะ ที่เราเคยทวิตไว้ว่าถ้ามีคนฟอลถึง 50 คนเนี่ย เราจะ มาอัดคลิปแนะนำตัวสั้นๆ ในนี้เลยชึบนี่ที่เราเคยทวิตไว้นะคะ เมื่อ นั่นแหละ เมื่อสักพักที่แล้ว <laughs> โอเค เรามาเริ่มกันเลย แนะนำตัว แนะนำตัว อย่างที่ทุกคนน่าจะพอรู้ในระดับหนึ่งแล้วเนาะว่าเราอะชื่อ Zintierr_ ชื่อเราสะกดแบบนี้ แล้วมันก็สะกดยากนิดนึง แบบว่าต้องกดชิปหลายรอบใช่ไหมคะ แล้วก็เลยให้ทุกคนเรียกเราสั้นๆว่าเทียก็พอเนาะ ง่ายๆ ส่วนอายุเนี่ย คนรอบตัวเราอะรู้ว่าเราอายุ 22 แต่ว่าจริงๆเราไม่ได้อายุ 22 แต่ว่านั่นแหละ ให้ทุกคนคิดว่าเราอายุ 22 แล้วกันเนาะ <laughs> แต่เราใบ้ให้นิดนึงแล้วกันว่า อายุเราจริงๆเนี่ย เราเกิดช่วงปีคศ1900ต้นๆ เราบอกแค่นี้พอทุกคน <laughs> เราบอกแค่นี้พอทุกคนคิดว่าเราอายุ 22 ได้เลยค่ะ เนาะ แล้วก็ตามสัญญาเนาะที่เราบอกว่าเราจะ ร้องเพลงให้ทุกคนฟัง งั้นเดี๋ยวเรามา เริ่มกันเลยเนาะ เมื่อมองไฟสีเขียวแดงเสี้ยวนาทีในเวลาเพียงเสี้ยวนั้น เมื่อมีแสงแสงสีเหลืองส่องจากไฟที่ตรงนั้น เหมือนจะลืมทุกเรื่องราว ไม่รู้เวลาผ่านไปเร็วหรือว่าช้า แม้จะขับเร็วสักเพียงใดฉันก็เห็นเพียงไฟข้างหน้าสีเหลือง เย้จบแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ